ช่วง Madame Tuang REFRESH สนับสนุนโดยไทยยูเนียนกรุ๊ป
Madame Tuang REFRESH วันนี้นะคะ ผลไม้ที่กำลังมาแรงในฤดูกาลฝนแบบนี้ค่ะ คืออะไรคะ โอ้ เงาะไงใช่แล้วค่ะ เงาะเป็นผลไม้แห่งชาติณเวลานี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ในเงาะนี้ค่ะ ผลไม้ลูกเล็กๆ ลูกนี้ค่ะ มีประโยชน์มากมายค่ะ ในเงาะเนี่ยมีวิตามินซี วิตามิน บี แล้วก็ยังมีแร่ธาตุอะไรต่างๆ อีกเยอะค่ะ แต่เชื่อหรือไม่คะ มีคนบอกว่าเงาะมีพิษ ถ้าไม่เชื่อฟังตรงนี้ค่ะ เคยไหมคะว่าทานเงาะไปเยอะๆค่ะ ลำไส้ของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าอาหารมันไม่ย่อย อืม Madame Tuang เคยเป็นกับตัวเองนี่แหละค่ะ ตอนเด็กๆค่ะ ชอบเงาะมากค่ะ ก็ทานเข้าไปทานเข้าไปทานเข้าไปค่ะ เพิ่งมารู้วันนี้เองค่ะ ว่าในเงาะเนี่ยเขาบอกว่ามีสารชนิดหนึ่งชื่อว่าแทนนินค่ะ เจ้าสารแทนนินเนี่ยค่ะ มันก็มีประโยชน์ค่ะ มันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ แต่ถ้าเจ้าสารแทนนินเนี่ยเรารับมากเกินไปค่ะ จะมีปัญหาต่อเรื่องของระบบการย่อยอาหารค่ะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผะอืดผะอมอยากอาเจียนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทานให้พอดีค่ะ อย่าทานเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าสารแทนนินเนี่ยมันทำเรื่องค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เงาะก็มีรสหวานค่ะ น้ำตาลในเลือดก็จะสูง และคุณผู้ชมค่ะ เชื่อหรือไม่คะ ในส่วนเมล็ดของเงาะทานไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าในเมล็ดของเงาะเนี่ยเป็นพิษค่ะ เพราะว่าเจ้าเม็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบ่อเกิดของเจ้าสารแทนนินแบบเข้มข้นในตัวเงาะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าเม็ดเงาะห้ามทานนะคะ เอาละค่ะ ขอฝากกันไว้แค่นี้นะคะ และช่วงหน้านะคะ ในช่วง Madame Tuang ควีซีนค่ะ มีเมนูที่อร่อย ยากที่จะลืมเมนูนี้ค่ะ จะเป็นเมนูอะไรพักสักครู่เดียวค่ะ